อร่อยมาก อันนี้มันเป็น pocky พิเศษนะคะ มันเล่นได้อะมันเหมือนให้ใช้มือถือถ่ายแล้วจะมีตุ๊กตา
เกิดอะไรขึ้น
ไม่แล้วเอาแล้วเขาจะให้ส่องไปตรงไหนอะ
เจอแล้ว
เจอแล้วเขามี
ความพิเศษ
โอ้
นี่
สนุกอะเขามีให้เล่นนะนี่
สแกนฟ้าบ
เจอแม่ไหม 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 เจอหาแม่เจอไหม ถ่ายเป็นไหม ดูสิแม่มีขี้มูกด้วยอะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรครับแม่ปูเป้
อุ้ยขนมน่ากินมากอะ
Pocky Colorful Shower เฮ้ยมันมีอะไรพิเศษ
ใช่ อันนี้มันเป็น pocky พิเศษนะคะ อันนี้แม่ก็ซื้อสั่งซื้อมาอันนี้มาจากญี่ปุ่นเท่า
โอ้ import มาเลยทันที
import มานะ คือเท่าที่ดูตอนแรกมันก็คือ <laughs> มีเด็กหาวอะนี่มันสนุกนะ เธอจะมาหาวใส่ฉันไม่ได้นะ เขาเขียนตรงนี้เป็น pocky ช็อกโกแลตนะคะ แม่ว่ามันคือน่าจะเป็น white chocolate แล้วก็มีเกล็ดน้ำตาล
แล้วมันมีอะไรพิเศษยังไง
อันนี้แค่เนี้ย
เปรี้ยว
ไม่ใช่
เปรี้ยวยังไม่ได้กินเลยลูก
คือแค่เนี้ยแม่สั่งมาเพราะมันน่ากิน แต่พอมาดูข้างหลัง เฮ้ย
พามพามเกิดอะไรขึ้น
มันเล่นได้อะมันเหมือนให้ใช้มือถือถ่ายแล้วจะมีตุ๊กตาโผล่มาในหน้าจอหรือเปล่า อันนี้เราต้องดู
โอ้เพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะเราเดาเดาเดาจากภาษาภาพว่ามันต้องมีอะไรพิเศษ
ถูกแล้ว ใช่แต่ในนี้รูป pocky เป็นช็อกโกแลตนะ อันเนี้ยก็เลยแต่อันนี้เป็นสีขาว ดูเลยดีกว่า นี่มีกี่ซอง มีสองซอง อ่ะเฌอแตมดูสิคะมีลายอะไรบ้างเขามีทั้งหมดแปดลายนะคะ
อ๋อแกะ แปดลายโอ้
ใช่เราได้ลาย
ใกล้ชิดเกิน
วิเราได้ลายหมี หมีเล่นน้ำอ่ะ น่ารักจัง
เออน่ารัก
กับลาย
แพ็กเกจสวย
อ่ะลายบอลลูน ไม่แล้วเอาแล้วเขาจะให้ส่องไปตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรให้ส่องเลย
อ้าว
คือ
อ้าวงงนะครับ
คือมันมีมันมี คิว อาร์ code ตรงนี้
มีคิว อาร์ code อยู่ตรงนี้
แต่แต่ตัวซองมันไม่ได้มีอะไรนะ
เฌอแตมตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้น
<laughs> ทำไมสะอึกอ่ะ
นี่แม่ก็เปิด คิว อาร์ code ขึ้นมาแล้วนะคะ อ่าน
ส่อง คิว อาร์ code เข้าไปปั๊บเป็นไงครับ
นี่ไงแล้วเขาก็มีอะไร
ขึ้นอะไรมา
เป็นภาษาญี่ปุ่น
โอ้มีแต่ภาษาญี่ปุ่นแล้วเราจะรู้เรื่องได้ไงอ่ะมีให้เลือกภาษาไหม
ไม่มีเดี๋ยวนะ
ไม่มีเหรอแกะกินกันก่อน
กินเลยละกัน นึก
แกะกินกันก่อนเป็นยังไงเนี่ย
เหมือนที่หน้ากล่องนะคะ เป็นขาวสีขาวแล้วก็มีเกล็ดน้ำตาลอะไรๆชีวิตน่ารักมากเลยเห็นไหม
โอ้โหเป็นไงเฌอแตมกินแล้วเป็นไงคะ
อ้อ
อืม
หล่น
อร่อยมาก
โหอร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นไวท์ช็อกที่หอมกลิ่นมะนาวอ่ะ
อืมโอ้มีกลิ่นมะนาวด้วยเหรอไหนขอชิมอันนึงสิครับ
มันเปรี้ยว
มันไม่ถึงกับเปรี้ยวมากนะ มันแค่มีกลิ่นเนาะ
อืม
นี่มะนาวมีเปรี้ยวนิดๆ
นี่นะครับกินตึกโอ้ยไม่ใช่
อื
ชนกล้อง
มอร่อยเนาะ
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อืมอร่อยจริง
อืมเขาบอกว่าให้แช่เย็นก็ก็ได้นะคะนี่เห็นไหม เจอแล้วค่ะ
เจอแล้ว
เจอแล้วเขามี
ความพิเศษ
โอ้
นี่
สนุกอะเขามีให้เล่นนะนี่ เลื่อนลงไปนะคะเลื่อนลงไปข้างล่างเขาจะมีบอก
เข้า
นี่ step หนึ่งนะคะให้เปิดกล่อง pocky ออกมาเปิดออกมาแล้วกินแล้ว
เราก็เปิดเรียบร้อยกินเรียบร้อย
step สองโหลดแอปนี้ค่ะ
โหลดแอปนี้
โหลดแอปนี้แล้วก็ step สามนะก็เล่นได้ทีนี้เรามาโหลดแอปกันก่อนนี่
ฮะนี่
มาแล้ว ตึ๊ดอ่า
แอปนี้นะครับฟ้าบขึ้นมานี่เขาจะมีกล้อง
กล้องทันทีอ่ะสแกนหาอ้าวเร็วเร็วเร็ว
มาสแกนเห็นไหมสแกนฟ้าบนี่เราก็เอาซองไปที่ซองป๊าบ
ซองที่เป็นถุง อย่าพึ่งนะ
นี่โอ้โห
แล้วก็กดกด
นี่เผอิญถุงเราเป็นรูปไปนี่นะลูกโป่งใช่ไหมเขาก็จะมีลูกโป่งมาให้เล่น
ลูกโป่ง ขึ้นมา
แล้วก็
นี่จิ้มได้แล้วมีเพลงนะคะจิ้มจิ้มลูกโป่งเลยลูก
เพลง
จิ้มแล้วดังตึงตึงตึงเห็นไหม
อ๋อมีดนตรีเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำเก๋นะกินเสร็จสแกนป๊าบขึ้นมามีเกมให้เล่นเล็กๆน่ารักน่ารักด้วย
โอ้ ทำไมไม่จิ้มอะคะลูก
ฮะ
เนี่ยจิ้มเร็วๆเป็นดังตึ้งตึง เดี๋ยว
แม่กดอันนั้น แม่ก็กดอันนู้นกดอันสีเขียว
อ่าต่อไปมาดูอันหมีกันไหม
สแกนป๊าบ เจอแล้วพอเจอปุ๊บนี่
นี่ตามจิ้มหมีลูก
เป็นหมีนอนอยู่ในทะเล เป็นไง
มาแล้ว นี่กลายเป็นน้ำทะเลเลยเห็นไหม
โอ้โห
อุ้ยนี่ไปทะเลแล้วโอ้ยถ่ายรูปได้
อ่ามีถ่ายรูปได้อ่านี่มาถ่ายเฌอแตม
กำลังจะถ่ายแม่
นี่ถ่ายรูปได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตรงอ่ะไม่ตรง หาหน้าไม่เจออ่ะหนึ่งสอง
ไหนดูซิ โอ้โห
ไปดำน้ำกับหมี
ฮะ
โอ้ยน่ารักมากกอดกับหมีด้วยนะใช่ไหมเขากอดกันเหรอหรือเขากอดตัวเอง
ไม่ใช่
เขา อ๋อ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 แม่ไม่เข้าใจ
ไม่ต้อง ช่างบ้านบอกกีวี
นี่น่ารัก
เรากินหมดเราก็เก็บถุงไว้เล่นอุ้ยน่ารักสนุกอ่ะเจอแม่ไหม
ไม่ใช่
เจอแม่ไหม
ไม่ใช่
เจอหาแม่เจอไหม ถ่ายเป็นไหม แล้วมันมีแม่ไหมนะกดยัง
กดยังเนี่ยกดตรงนี้กดตรงนี้ กดเลยนั่นแหละโอ้โห
โอ้โหเสียงชัตเตอร์ได้ดูสิ
อื
อุ้ย
ม
ดูสิแม่มีขี้มูกด้วยอะ อ่าแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ